พระพุทธไชยมุนีศรีโป่งชัย เป็นพระปราง ปฐมเทศนา ณ เจดีย์สรนาถ พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง บรรยากาศภายในพุทธสถานวัดโป่งชัยร่มรื่นร่มเย็นท่ามกลางธรรมชาติ มีน้องๆเหมียว ให้การต้อนรับ ทุกๆท่านที่เข้ามากราบไหว้พระ แมวเหมียวเป็นสัตว์แสนดีที่ชอบอยู่กับคน เป็นสัตว์ที่มีความรัก อยู่ใกล้ชิดกับคน สร้างความอบอุ่นคลายเหงาให้กับผู้ที่ มีความเครียดได้ ความน่ารักของน้องๆเหมียวจะ เข้ามาออดอ้อนให้ ผู้เลี้ยง ผู้ได้เลี้ยงเหมียว มีความสุขได้ สำหรับผู้ที่มีความทุกข์อยู่ ได้กลับมาได้พบกับน้องๆเหมียวที่เราเลี้ยงไว้จะเกิดความสุข ได้ยิ้มแย้มแจ่มใส จากอาการ ออดอ้อนของน้องๆเหมียว เหมียวเหมียวจะรักใครชอบใครหรือว่าจะมาออดอ้อนใครเขาก็จะรู้ว่า บุคคลผู้นั้น เป็นผู้ที่มีจิตเมตตาหรือไม่ เขาจะมองออกเขาจะมี สัญชาตญาณหรือว่าญาณพิเศษของเขา ดูรู้ว่าคนคนไหนเป็นผู้ที่มีเมตตา คนไหนที่ โหดร้ายคนไหนที่ไม่รักสัตว์ เหมียวก็จะไม่เข้าใกล้ เหมียวเขาจะมี ญาณพิเศษรอบรู้ได้ ความรักความเมตตา นำมาซึ่งความสุข ได้จริงๆ เพราะว่าสามารถทำให้ ทุกชีวิตมีความสุข อยู่ร่วมกันได้ด้วยความรักด้วยความสามัคคีได้ ดังนั้นหลวงปู่นำภาพนี้ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ